บุนเดสลีกามาเต็ม เรือใบไม่ติดโผ ไร้แข้งหงผี พรีเมียร์ลีกติดมาแค่หนึ่ง พรีเมียร์ลีกชัดๆวันนี้ขอนำเสนอ ทีมยอดเยี่ยมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2019-2020 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้การแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2019-2020 ยังคงติดค้างอยู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย แถมล่าสุดยูฟ่าประกาศเลื่อนนัดชิงชนะเลิศอย่างไม่มีกำหนด กระนั้น whoscored.com เว็บสถิติชื่อดังได้จัดทีมยอดเยี่ยมออกมาได้อย่างน่าสนใจ โดยวัดเอาจากคะแนนเฉลี่ยสูงสุดในแต่ละตำแหน่ง ซึ่งในทีมชุดนี้มีนักเตะจากเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดโผแค่รายเดียวเท่านั้น ส่วนบาเยิร์นมิวนิกจากบุนเดสลีกาติดมาถึง 3 คน ในระบบการเล่น 4-4-2 ทีมยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งมีใครกันบ้าง เราไปไล่เรียงกันเลยครับ เริ่มที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู ในตำแหน่งนี้มีผู้เข้าชิงหลายคนกันเลยทีเดียวครับ แต่สุดท้ายกลายเป็นเกเลอร์นาวาสจากปารีสแซงต์แชร์แมงคะแนน 7.24 อดีตนายทวารเรอัลมาดริดเป็นผู้รักษาประตูที่มีเรตติ้งดีสุดในศึกแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ ด้วยผลงานเก็บคลีนชีทได้ 5 จาก 7 เกมที่ลงเล่น แถมเปอร์เซ็นต์การเซฟสูงถึง 80% กันเลยทีเดียว มาดูกันที่ตำแหน่งแบ็คขวามากันแบบเซอร์ไพรส์เล็กน้อย เมื่อฮวน กราดาโดจากเจ้ามลายจูเวนตุสคะแนน 7.39 ซึ่งสามารถเอาชนะแบ็คขวาจอมแอสซิสต์อย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากค่ายหงแดงลิเวอร์พูลได้ กราดาโดมีผลงานที่โดดเด่นไม่น้อย โดยนอกจากทำ1ประตูกับ1แอสซิสต์แล้ว เจ้าตัวยังมีสถิติสร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นทำประตู 1.3 ครั้ง แท็กเกิลชนะ 1.3 ครั้ง และแย่งบอล 2.1 ครั้งต่อการเล่นใน 1 เกม ต่อกันที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไม่แปลกใจที่ทีมใหญ่กำลังไล่ล่าตัวเขาอยู่ คาลิดู คูลิบาลีจากนาโปลีคะแนน 7.43 ปราการหลังทีมชาติเซเนกัลวัย 28 ปี มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้นาโปลียังคงไร้พ่ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ โดยชนะ 3 และเสมอ 4 นัด โดยเจ้าตัวมีสถิติเคลียร์บอลทิ้งเฉลี่ยสูงถึง 5.2 ครั้ง แท็กเกิลชนะ 2.2 ครั้งต่อการเล่น 90 นาที เซนเตอร์แบ็กอีกคนน่าสนใจไม่ได้มาจากทีมยักษ์ใหญ่แต่กลายเป็นดาโย อุปาเมกาโนจากเอเบไลซิกบุนเดสลีกาเยอรมัน คะแนน 7.30 ผลงานดีขนาดนี้ อูปาเมกาโนกำลังเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป เพราะซีซั่นนี้เจ้าตัวทำผลงานในถ้วยบิ๊กเอียร์ได้แข็งแกร่งเหลือเกิน โดยเฉพาะการแท็กเกิลชนะที่เจ้าตัวทำได้เฉลี่ยสูงถึง 3.6 ครั้งต่อการเล่นใน 1 เกม มาต่อกันที่ตำแหน่งแบ็กซ้าย หาใช่ซุปเปอร์สตาร์ของบิ๊กทีมในยุโรป แต่กลายเป็นนิโคลัส ตายาฟิโกจาก Ajax อัมสเตอร์ดัมคะแนน 7.57 แม้ซีซั่นนี้ Ajax อัมสเตอร์ดัมจอดป้ายแค่รอบแบ่งกลุ่ม แต่ฟูลแบ็กทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 27 ปีโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมาก โดยลงเล่น 6 นัดทำได้ 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์แถมมีสถิติแท็กเกิลชนะเฉลี่ยสูงถึง 4.5 ครั้งต่อการเล่น 90 นาที ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางคนแรกจากค่ายเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกบุนเดสลีกาเยอรมันส่งเข้าประกวดกับติอาโก อัลกันตาราคะแนนสูงถึง 8.00 คะแนนกันเลยทีเดียว ติอาโกถือเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยนอกจากทำ2แอสซิสต์จากการลงเล่น 5 นัดแล้ว เจ้าตัวยังเล่นได้พริ้วมากๆในแดนกลาง โดยมีสถิติเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จสูงถึง 72.7% กันเลยทีเดียวครับงานนี้ มิดฟิลด์คู่กลางอีกคนน่าสนใจ ทีมใหญ่ทำได้ส่งเข้าประกวดกับโทนี่ โครสของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดลาลิก้าสเปนกับคะแนน 8.09 เปรียบเสมือนเป็นน้องเครื่องของราชันชุดขาวอย่างแท้จริง ถึงแม้เพิ่งทำได้แค่1แอสซิสต์แต่โครสสร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นทำประตูมากถึง 22 ครั้ง ซึ่งเหนือกว่าทุกคนในทัวร์นาเมนต์นี้ แถมมีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเข้าเป้าสูงถึง 93% กันเลยทีเดียว 404 ครั้งจาก 433 ครั้ง สถิติแบบนี้ต้องยกให้เขาโทนี่ โครส ตำแหน่งปีกขวามาในเพลง 30 ยังแจ๋ว เมื่อลีโอเนล เมสซี่จากเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาติดมาเป็นอันดับหนึ่งกับเรตติ้ง 8.49 เมสซี่ยังคงยอดเยี่ยมเสมอ ถึงแม้อายุจะเลย 30 ไปแล้วก็ตาม แม้ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้เพิ่งทำได้แค่ 2 ประตูจากการลงเล่น 6 นัด แต่เจ้าตัวก็จัดไปแล้วถึง 3 แอสซิสต์นอกจากนี้เมสซี่ยังรั้งเบอร์หนึ่งในการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งถึง 47 ครั้ง และเป็นอันดับ 6 ในด้านการสร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นทำประตูถึง 16 ครั้ง ในตำแหน่งปีกซ้ายย้ายกลับมาที่บุนเดสลีกาเมื่อเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกส่งเข้าประกวดอีกแล้วครับท่านกับแซดนาบรีเรตติ้ง 7.85 นาบรีโชว์ฟอร์มได้โหดมากในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ โดยยิงไปแล้วถึง 6 ประตู ซึ่งก็รวมถึงการกดคนเดียว 4 ตุงในเกมรอบแบ่งกลุ่มที่เสือใต้บุกกระซวกไส้ท็อตแนมฮอสเปอร์ถึงถิ่น 7-2 เมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมปีก่อน นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีการสร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นทำประตูเฉลี่ย 2.1 ครั้งต่อการเล่นใน 1 เกมอีกด้วย ในตำแหน่งกองหน้าคู่ไม่น่าเชื่อว่าทีมจากพรีเมียร์ลีกส่งเข้าประกวดเพียงแค่ 1 คนเท่านั้น และก็คือตำแหน่งนี้นั่นเองกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์แฮร์รี่เคนเรตติ้ง 8.08 หนึ่งเดียวจากเวทีพรีเมียร์ลีกที่ติดทีมชุดนี้ โดยแฮร์รี่เคนกระทุ้งไปถึง 6 ประตูจากการลงเล่น 5 นัด ถึงแม้ไม่ได้ช่วยทีมทั้ง 2 เลกที่เจอกับเอเบไลซิกในรอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่จากผลงานอันสุดยอดดังกล่าว มันก็เพียงพอที่ทำให้เขาเป็นกองหน้าที่มีเรตติ้งสูงสุดเป็นอันดับ 2 ในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าจอมเขย่าวงการโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากค่ายเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกบุนเดสลีกาเยอรมันเรตติ้ง 9.20 ยอดดาวยิงชาวโปแลนด์วัย 31 ปี มีชื่อติดทีมอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะในถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ เจ้าตัวกดไปแล้วถึง 11 ประตูจากการลงเล่นเพียงแค่ 6 นัด แถมยังทำ 2 แอสซิสต์และด้วยเรตติ้งระดับ 9.20 ทำให้เลวานดอฟสกี้เป็นผู้เล่นที่มีเรตติ้งสูงสุดของทัวร์นาเมนต์ในปีนี้ นอกจากนั้นเขายังติดท็อป 10 ของดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย และนี่คือ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2019-2020 ซึ่งจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เราต้องมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้มันผ่านพ้นด้วยดีโดยเร็ววันกับโควิด-19 พรีเมียร์ลีกชัดๆ ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจให้เราได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งกับฟุตบอล เพราะฟุตบอลคือชีวิต